ตอนที่354 ถังอูหลินพยักหน้าฉันทำแล้วเซี่ยเซี่ยฉันอยากจะขอบคุณสำหรับเรื่องนี้จริงๆออกมาแล้วฉันจะอธิบายให้คุณฟังจะไม่มีการเข้าใจผิดระหว่างเราพี่น้อง เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเซี่ยเซี่ยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วและตามถังอูหลินออกไปข้างนอก ม่านตรงกลางถูกยกขึ้นเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของสวีเสี่ยวเหยียนเธอมองไปที่ประตูด้วยสายตาแปลกๆวันนี้เกิดอะไรขึ้น พวกเขาล้วนลึกลับ หลังจากปิดประตูหอพักแล้วถังอูหลินก็เดินไปยังสถานที่เงียบสงบในระยะไกลโดยมีเซี่ยเซี่ยเดินตามหลัง ขณะที่เดินเซี่ยเซี่ยกล่าวว่ากัปตันมาคุยกันเรื่องนี้กันเถอะ อันที่จริงแล้วด้วยวัยของเราเราอยู่ในสถานะที่ไร้เดียงสา ดังนั้นเล่อเจิ้งหยูจึงไม่ใช่คนดีตั้งแต่แรกเห็น ถ้าไม่ใช่สำหรับเขาฉันจะมีความเข้าใจผิดครั้งใหญ่กับหยวนเอินได้อย่างไรไม่ว่าฉันจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันจะไม่เผยแพร่มันสู่โลกภายนอกจริงๆแล้วฉันไม่เลือกปฏิบัติกับแนวของคุณเลยโตเป็นสาวแล้วใช่ไหม ใช่แล้วสิ่งที่คุณพูดก็สมเหตุสมผล ถังอูหลินเลี้ยวมุมหนึ่งและมาที่ป่าที่เชื่อมระหว่างหอพักนักศึกษาและคนงานกับจัตุรัสหลิงปิง เซี่ยเซี่ยมาหาถังอูหลินด้วยรอยยิ้มยกมือขึ้นและตบไหล่เขาวันนี้ฉันตกใจมากจริงๆโปรดอธิบายเกิดอะไรขึ้น ฉันบังเอิญผ่านมาเห็นเข้าไม่งั้นฉันไม่รู้จริงๆไม่รู้ ถังอูหลินก็หัวเราะเช่นกันแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจู่ๆเซี่ยเซี่ยก็รู้สึกว่ารอยยิ้มของถังอูหลินดูน่ากลัวเล็กน้อย กัปตันคุณจะทำอะไร คุณไม่ได้บอกว่าคุณต้องการอธิบายให้ฉันฟังเหรอ อธิบายขนาดของคุณ อย่านะกัปตัน ฉันผิดไปแล้ว เสียงกรีดร้องหยุดทันทีที่นี่ เมื่อกู่เย่กลับมาที่หอพักใบหน้าของเธอแดงเธอปิดใบหน้าที่ร้อนของเธอกลับไปที่เตียงและนั่งลง พี่สาวกู่เย่เกิดอะไรขึ้นคุณล้วนลึกลับอย่าบอกฉันคุณยังถือว่าฉันเป็นคู่หูที่ดีหรือไม่สวีเซียวเหยียนพูดด้วยความไม่พอใจ กู่เย่ชำเลืองมองเธอดีกว่าที่เธอไม่รู้เซี่ยเซี่ยอยู่ที่ไหน กัปตันบอกว่ามีบางอย่างที่จะอธิบายให้เขาฟังเพื่อไม่ให้เกิดความบาดหมางกันมันคืออะไรสวีเซียวเหยียนเหมือนทารกที่อยากรู้อยากเห็นในเวลานี้ กู่เย่โน้มตัวเข้าใกล้หูของเธอและกระซิบบางอย่าง ดวงตาของสวีเซียวเหยียนเบิกกว้างขณะที่เขาฟังไม่มีทางเซี่ยเซี่ยแค่พูดเรื่องไร้สาระโดยไม่ขอหลักฐาน ดังนั้นตอนนี้เขาจึงอยู่ในสถานการณ์ที่น่าสังเวชไม่ใช่หรือ มีแสงที่มืดมนและไม่แน่นอนในดวงตาของกู่เย่มันไม่ได้น่าสังเวช มันน่าสังเวชมาก ครึ่งชั่วโมงต่อมาประตูก็เปิดออก ถังอูหลินอุ้มเซี่ยเซี่ยไปที่หน้าต่างโยนเขาขึ้นแล้วตะคอกอย่างเย็นชากลับไปที่เตียงและนั่งลง อีกด้านหนึ่งของม่านทุกอย่างเงียบสงัด มุมปากของเซี่ยเซี่ยกระตุก ใบหน้าของเขาไม่มีรอยแผลเป็นให้เห็นแต่มือและเท้าของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด เซี่ยเซี่ยคุณไม่ควรอธิบายให้ฉันฟังด้วยเหรอเสียงสงบของกู่เย่ดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่ง คืนหนึ่งไร้คำพูดเพียงทุบตี เช้าตรู่ กู่เย่มาหาถังอูหลินและสวีเซียวเหียนซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นการฝึกฝนเนตรมารม่วงและพูดกับถังอูหลินว่า อูหลินฉันถามเซียวเหยียนเกียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่สำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณนักเรียนของวิทยาลัยเชรคของเราได้รับวิญญาณ ไม่ใช่ผ่านการซื้อเท่านั้นแต่ยังผ่านวิธีอื่นเพื่อให้ได้การดำรงอยู่ที่มีคุณภาพสูงขึ้น ในกรณีของเสี่ยวเหยียนแหวนวิญญาณวงที่3จะต้องมีอายุเป็นพันปี หากซื้อโดยบริสุทธิ์ราคาจะสูงเกินไปและยังมีระดับที่แน่นอนจากการสุ่มมันยากมากที่จะได้คนที่คุณชอบมากที่สุด ตอนนี้มีวิธีอื่นที่จะได้จากหอวิญญาณแต่มันลำบากกว่า โอ้วิธีอะไรถังอูหลินถาม สวีเสี่ยวเหยียนมองพวกเขาสองคนจากด้านข้างราวกับว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสองคนไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ กู่เย่กล่าวว่ารีบไปที่หอคอย มีกฎอยู่ในหอวิญญาณหากคุณต้องการได้รับวิญญาณมากกว่าพันปีคุณสามารถใช้วิธีการวิ่งบนหอคอยมีเจดีย์วิญญาณอยู่ในสำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณมัน มีทั้งหมด108ชั้น และแต่ละชั้นได้รับการปกป้องด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันหลังจากทะลุผ่านชั้นนี้แล้วคุณสามารถเลือกวิญญาณจากชั้นนี้เพื่อซื้อ และคุณจะได้รับส่วนลด 50% มีคนสองประเภทที่สามารถรีบไปที่เจดีย์ได้หนึ่งคือคนของหอวิญญาณเช่นฉันนอกจากนี้ยังมีอัจฉริยะที่มีความสามารถพิเศษ ซึ่งสามารถรีบไปที่เจดีย์ได้หลังจากได้รับการอนุมัติจากหอวิญญาณการตรวจสอบตัวตนนี้ฉันสามารถช่วยเซียวเหยียนจัดการได้แต่ฉันไม่สามารถทำคนเดียวเมื่อฉันไปที่หอคอย เพราะปรมาจารย์จิตวิญญาณที่แตกต่างกันมีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แตกต่างกันเช่นเดียวกับปัญหาของผู้ช่วยจิตวิญญาณ ดังนั้นหอคอยของหอคอยวิญญาณจึงดำเนินการในลักษณะทีม และขีดจำกัดสูงสุดของทีมคือ7คนแน่นอนความยากก็เช่นกันสำหรับ7คน18ชั้นแรกคือวิญญาณอายุพันปียิ่งคุณไปสูงระดับและคุณภาพของวิญญาณก็จะยิ่งสูงขึ้น ชั้นที่18ถึง36คือหมื่นปีจิตวิญญาณสิ่งเหล่านี้ถูกรวบรวมจากเจดีย์วิญญาณในช่วงหลายปีที่ผ่านมาชั้นที่36ขึ้นไปล้วนดำรงอยู่มากกว่า 10,000 ปี กล่าวกันว่า9ชั้นบนสุดเป็นระดับสัตว์ร้ายทั้งหมดพวกเขาเป็นสัตว์วิญญาณที่มีการฝึกฝนระดับมากกว่า 100,000 ปีที่รวบรวมโดยองค์กรหอวิญญาณในช่วง 10,000 ปีที่ผ่านมาทุกคนล้วนเป็นเพียงผลไม้ที่เหลืออยู่เท่านั้น คุณสมบัติในการเข้าสู่หอคอยเปิดให้เฉพาะปรมาจารย์วิญญาณที่มีอายุต่ำกว่า30ปีเท่านั้น กล่าวคือหลังจากอายุ30ปีแม้แต่ผู้สืบทอดสายตรงของหอคอยวิญญาณอย่างฉันก็ไม่สามารถเข้าไปในหอคอยเพื่อรับวิญญาณได้ มัน มีการกล่าวกันว่าสถาบันชเรกของเรามีมรดกจิตวิญญาณบางอย่างด้วยแต่เปิดให้เฉพาะสิทธิ์ในราชสำนักเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดตอนนี้คือรวบรวมผู้คนเข้าด้วยกันแล้วไปรวมกับเซียวเอี้ยนเพื่อปีนหอคอย สำหรับเรามันคือประสบการณ์ในขณะเดียวกันก็สามารถช่วยให้เซียวเอี้ยนมีจิตวิญญาณที่ดีขึ้นได้คุณคิดอย่างไร ทั้งวูหลินพูดโดยไม่ลังเลนี่ไม่มีปัญหาแน่นอน ฉันเต็มใจช่วย ว้าวทำไมไม่เคยมีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเสียงที่ค่อนข้างคลุมเครือดังมาจากด้านข้าง ด้วยจมูกที่มีรอยฟกช้ำและใบหน้าที่บวมคุณต้องระบุอย่างรอบคอบว่าเป็นใครถังอูหลินยังแสดงความเมตตาต่อเขาและเขาไม่ได้ตบหน้าคนอื่นแต่กู่เย่ซึ่งกำลังโกรธจัดไม่ได้มีความคิดเช่นนั้น กู่เย่กลอกตาไปที่เขาและพูดว่าฉันเพิ่งค้นพบหลังจากที่ฉันมาที่นี่ เฉพาะสำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณเท่านั้นที่สามารถทำได้ มีหอวิญญาณเพียงแห่งเดียวในทวีปทั้งทวีปคุณต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดถึงจะมีสิทธิ์เข้าหอคอยได้ ทั้งอูหลินมองไปที่สวีเสี่ยวเหยียนงั้นก็เรียบร้อย เราจะไปกันเมื่อไหร่ กู่เย่กล่าวว่าจะใช้เวลาอีก 2-3 วันในการพิจารณาคุณสมบัติเรามาพักผ่อนกันในวันหยุดถัดไป ทุกคนโปรดเตรียมตัวนอกจากนี้เราควรรวบรวมขีดจำกัดสูงสุดของ7คนเพื่อที่ว่าเมื่อเราบุกเข้าไปหอคอยเราสามารถไปต่อได้ อูหลินฉันจะฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณแล้วคุณจะพบว่าที่ใดที่เหมาะสมที่สุดในการหาคนเพิ่มอีก3คนเพื่อเข้าร่วมกับเรา ทั้งอูหลินกล่าวว่าให้ฉันคิดดูมีข้อกำหนดอื่นอีกไหม กู่เย่กล่าวว่าข้อกำหนดอีกประการหนึ่งคือความแตกต่างของอายุระหว่างสมาชิกในทีมเดียวกันต้องไม่เกิน3ปี ทั้งอูหลินขมวดคิ้วสิ่งแรกที่เขานึกถึงคือครูวู่เขาไม่รู้ว่าครูวู่อายุ30ปีหรือไม่แต่ถ้าเขานำทีมมันจะไม่มีปัญหาในการทะลวงผ่าน18ชั้นแรกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าองค์กรหอวิญญาณได้คิดถึงปัญหานี้แล้ว งั้นเราเลือกได้ระหว่างคลาสของเราหรือคลาส2หยวนเอินก็ไม่เลว เซี่ยเซี่ยเข้ามาด้วยใบหน้าที่บวม ทั้งอูหลินชำเลืองมองเขาแน่นอนว่าหยวนเอินนั้นไม่เลวแต่ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างเขากับพวกเขาตอนนี้จะช่วยได้ไหม ตอนที่355 91% หมายถึงอะไร แม้ว่าหยวนเอินจะเป็นเพียงวงแหวนที่3แต่ความแข็งแกร่งส่วนตัวของเธอน่าจะสูงกว่าของวูไซโดจากวงแหวนที่4วิญญาณการต่อสู้ทั้งสองของเธอนั้นทรงพลังมากทั้งคู่ไม่ควรห่างจากถนนวงแหวนรอบที่4มากเกินไป ขอฉันคิดดูก่อนสำหรับชั้นเรียนของเราวูไซโด เหล่ากุ้ยชิงชูหยูเฉิงและหยางเหนียนเสียสามารถเป็นผู้สมัครได้ทั้งหมด สำหรับเกรด2เท่าที่เรารู้มีเพียงหยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่เท่านั้นที่แข็งแกร่งมีบางอย่างผิดปกติกับความสัมพันธ์ของทั้งสอง สมาชิกทั้ง4คนของฉันต้องไปทั้งหมดเพราะโอกาสแบบนี้มีน้อยและมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในตัวมันเองที่ยังเหลืออยู่3แห่งและมีผู้สมัคร6คน เดี๋ยวก่อนทันใดนั้นดวงตาของถังอูหลินก็สว่างขึ้นและเขาก็นึกถึงทางเลือกที่ดี สวีเสี่ยวเหยียนกระซิบกัปตันจริงๆแล้วฉันไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากคนในชั้นเรียนของเรา ทั้งอูหลินมองเธอด้วยความประหลาดใจทำไม สวีเสี่ยวเหยียนกล่าวว่าทุกคนในชั้นเรียนของเราเป็นคู่แข่งกันจริงๆและเราต้องกำจัด 10% ในปีแรกฉันไม่ต้องการให้วิญญาณของฉันถูกเปิดเผยเร็วขนาดนั้นเวลาที่จะทำลายหอคอยสามารถกำหนดได้ ด้วยตัวเองและฉันไม่ต้องการของฉันมันเร็วเกินไปที่จะบอกให้พวกเขารู้เกี่ยวกับคทาของฉันสิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการสอบปลายภาคของฉัน การขาดความเข้มแข็งส่วนบุคคลของเธอทำให้เธอพิจารณาประเด็นเหล่านี้อย่างระมัดระวังพยายาม เพื่อรักษาข้อดีของตัวเองให้ได้มากที่สุด ทั้งอูหลินพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่านั่นสมเหตุสมผลแล้วด้วยวิธีนี้เรามีทางเลือกน้อยลงหยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่เป็นผู้สมัคร2คน และมีเพียงคนเดียวที่ขาด อย่างไรก็ตามฉันนึกถึงผู้สมัครบางทีมันจะดีมากสำหรับเราโดยรวมถ้าเขาต้องการ ใครน่ะสวีเสี่ยวเหยียนถามด้วยความประหลาดใจ ทั้งอูหลินพูดชื่อด้วยเสียงต่ำดวงตาของสวีเสี่ยวเหยียนเป็นประกายทันทีและกูเย่และเซี่ยเซี่ยพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งอูหลินกล่าวว่าเอาละให้ฉันดูว่าฉันจะโน้มน้าวหยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่ได้ก่อนหรือไม่ ตกลง ปังปัง ใครน่ะเสียงของเล่อเจิ้งอยู่ดังขึ้น ฉันทั้งอูหลินพูดนอกประตู เมื่อประตูเปิดออกเล่อเจิ้งอยู่ก็โผล่หัวออกมาอย่างงัวเงียคุณมาทำอะไรรบกวนฉันเร็วจัง ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ เข้ามาเล่อเจิ้งอยู่เปิดประตูทัศนคติของเขาในวันนี้ดีกว่าเมื่อวานมาก ทั้งอูหลินพูดว่าคุณเอาหยกและเงินของฉันไปประเมินเหรอ เล่อเจิ้งหยุกลอกตาและพูดว่าคุณกลัวแค่ไหนที่ฉันจะขโมยของของคุณ ทั้งอูหลินยิ้มและพูดว่าเป็นไปได้อย่างไร คุณเป็นลูกหลานของตระกูลโฮลีแองเจิลคุณจะดูแลสิ่งเล็กน้อยอย่างฉันได้อย่างไร จู่ๆเล่อเจิ้งอยู่ก็หัวเราะเบาๆฉันสนใจจริงๆอูหลินดูสิเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันหรือเปล่า ขณะที่เขาพูดเขายกมือขึ้นกอดไหล่ของถังอูหลิน ทันทีที่ถังอูหลินหลบเขาก็หลบฝ่ามือของเขาเมื่อวานนี้เขาจงใจแสดงตราช่างตีเหล็กระดับ5เพื่อให้เซี่ยเซี่ยเข้าใจผิดเขาเกือบจะตั้งชื่อนี้ให้ตัวเองอยู่ห่างๆมิฉะนั้นชื่อเสียงของคุณเองอาจถูกทำลายได้ในพริบตาเดียว ถ้าคุณมีอะไรจะพูดอย่าแตะต้องมันถังอูหลินพูดอย่างโกรธจัด เล่อเจิ้งอยู่กล่าวว่านั่นสิ เราได้ทดสอบหยกและเงินของคุณเมื่อวานนี้และคุณภาพสูงมาก สูงถึง 91% ดังนั้นคุณจึงปลอมมันได้สำเร็จจริงหรือ ทั้งอูหลินพยักหน้าแน่นอน เล่อเจิ้งอยู่กล่าวว่าคุณยังคงสามารถหลอมหยกและเงินที่มีคุณภาพเท่ากันได้หรือไม่ ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันไม่รู้ระดับของการหลอมรวมและการหลอมเกี่ยวข้องกับสถานะและวัสดุของมันเอง รายละเอียดต่างๆอาจส่งผลต่อระดับของการหลอมรวมคุณไม่รู้ว่าการหลอมโลหะผสมวิญญาณนั้นยากเพียงใด เล่อเจิ้งอยู่พูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆแน่นอนแน่นอนดี ฉันจะสั่งหยกและเงินจำนวนมากกับคุณแต่ทั้งหมดควรจะมากกว่า 90% ของเกรดราคาขึ้นอยู่กับคุณใช้วัสดุจากธรรมชาติและสมบัติของแผ่นดินเปลี่ยนได้แล้วไง ราคาขึ้นอยู่กับฉัน ถังอูหลินมองเขาด้วยความประหลาดใจ แน่นอน ถังอูหลินกล่าวว่าฉันต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าฉันจะเห็นด้วยกับคุณก็ไม่มีการรับประกันว่าจะประสบความสำเร็จ มันยากเกินไปที่จะบรรลุอัตราการหลอมรวมมากกว่า 90% ฉันไม่มีมากขนาดนั้นเงินซื้อวัตถุดิบ ฉันจะจัดหาวัตถุดิบให้ เล่อเจิ้งอยู่พูดโดยไม่ลังเลด้วยความมั่งคั่ง สมบัติแห่งสวรรค์วัตถุและโลกที่คุณขอก่อนหน้านี้ชิ้นส่วนของหยกและเงินเมื่อวานเป็นของฉันและฉันหามันมาให้คุณจากนั้นฉันจะจัดหาเงินแช่คุณภาพสูงและเงินวิเศษให้คุณอย่างละ 1,000 กิโลกรัม คุณทำให้มันยากได้แต่คุณต้องการเซ็นสัญญากับฉันและขายหยกและเงินทั้งหมดที่มีระดับหลอมรวมมากกว่า 90% ให้ฉันจากนั้นเราค่อยต่อรองราคากันคุณคิดอย่างไร ถังอูหลินกล่าวว่าเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อน ค่อยๆกลับไปวางแผนกันฉันแลกเงินหยกชิ้นนี้กับคุณมาก่อน แม้ว่ามูลค่าของเงินหยกจะสูง แต่ชิ้นส่วนของเงินหยกเมื่อวานนี้ยังคงอยู่ที่การตีเหล็กระดับ 1,000 และต้องทำใหม่การขัดเกลาราคาสูงที่แท้จริงคือเมื่อพูดถึงการฝึกจิตวิญญาณ เมื่อเทียบกับเหล็กอุกกาบาตแล้วมีมูลค่าไม่แตกต่างกันมากนักถังอูหลินได้รับโชคลาภอย่างแน่นอนเพื่อแลกกับวัตถุทางวิญญาณอายุ 2,000 ปี ตกลงแร่เงินและเงินวิเศษจะถูกส่งอย่างแน่นอนภายใน3วัน เล่อเจิ้งอยู่กล่าวโดยไม่ลังเลดวงตาของเขากระพริบอยู่แล้ว สิ่งที่ถังอูหลินไม่รู้ก็คือหลังจากที่เขาจากไปเมื่อวานนี้เล่อเจิ้งอยู่ก็นำหยกเงินชิ้นนี้ไปหาพ่อบ้านของเขาหลังการทดสอบพ่อบ้านตกใจเมื่อพบว่าฟิวชั่น 91% แม้ว่าช่างฝีมือหลักของตระกูลจะเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นการตีขึ้นรูปมาถึงระดับนี้ได้อยู่ที่ระดับเพดานแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลจะไม่มีวันยอมถอยง่ายๆเพื่อเห็นแก่รุ่นน้องอย่างพวกเขา ข้อกำหนดของตระกูลทูตสวรรค์นั้นเข้มงวดมากก่อนที่จะถึงระดับหนึ่งการสนับสนุนจากครอบครัวนั้นมีจำกัดเด็กๆในครอบครัวใดๆจำเป็นต้องปรับปรุงตนเองด้วยความพยายามของพวกเขาเอง ดังนั้นเล่อเจิ้งหยูจึงได้เรียนรู้วิธีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆตั้งแต่เขายังเด็กมาก เหตุผลที่เล่อเจิ้งหยูสนใจมากเงินหยกเพราะเงินหยกเข้ากันได้ดีกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาวิญญาณนักรบทูตสวรรค์นั้นเทียบเท่ากับจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับสูงที่มีความสมดุลของคุณสมบัติธาตุและคุณสมบัติทางกายภาพ การปรับปรุงหยกและเงินมีทั้งสองอย่าง แม้ว่าจะไม่ใช่วัสดุชั้นยอดแต่ก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นวัสดุพื้นฐานของชุดเกราะต่อสู้แบบสองคำหลักฐานคือการปรับแต่งให้อยู่ในระดับของการฝึกอบรมทางจิตวิญญาณ อีกเหตุผลหนึ่งที่ระดับการหลอมรวมของโลหะผสมสำหรับการตีขึ้นรูปมีความสำคัญก็คือ หากระดับการหลอมรวมสูงกว่า 60% ทุกครั้งที่มันเพิ่มขึ้น 5% จะสามารถหลอมรวมอีกครั้งได้ตลอดเวลาในอนาคตคุณสามารถเพิ่มโลหะอื่นเข้าไปได้ อย่างที่เราทราบกันดีว่ายิ่งมีการใช้โลหะหลายประเภทในโลหะผสมวิญญาณมากเท่าไหร่พลังก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นตราบใดที่สูตรถูกต้องมันจะต้องมีเอฟเฟกต์ buff โลหะผสม 91% หมายถึงอะไรหมายถึงโอกาส 6 ครั้งในการหลอมรวมโลหะอื่นไม่มีใครมั่นใจได้ว่าการหลอมซ้ำและการตีขึ้นรูปจะสำเร็จเพียงครั้งเดียว ระดับการหลอมรวม 91% ให้โอกาสมากขึ้นและยังเป็นไปได้ที่จะหลอมโลหะประเภทต่างๆได้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่คุ้มค่า หยกและเงินธรรมดาที่มีระดับการหลอมรวม 60% นั้นไม่เพียงพอสำหรับขนของสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณที่ทางอูหลินต้องการ แต่หยกและเงินที่มีระดับการหลอมรวม 91% เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน แม้ว่าจะเป็นเพียงพันหลอม ถังอูหลินมีแผนของถังอูหลินและเล่อเจิ้งหยูมีแผนของเล่อเจิ้งหยู เจิ้งหยูฉันยังมีเรื่องที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณถ้าคุณตกลงฉันจะให้เหล็กซิงหยุนอีกชิ้นหนึ่งแก่คุณสำหรับลูกค้ารายใหญ่ถังอูหลินจะไม่ตระหนี่เกินไป เกิดอะไรขึ้นเล่อเจิ้งหยูถาม ถังอูหลินกล่าวว่าคุณรู้หรือไม่ว่ามีหอคอยวิญญาณในสำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณ แน่นอนฉันรู้คุณต้องการบุกเข้าไปในหอคอยหรือไม่คุณไม่มีแหวนวิญญาณพันปีอยู่ข้างหน้าคุณหรือ เล่อเจิ้งหยูกล่าวอย่างสงสัยแม้ว่าฐานการฝึกฝนจะไปถึงวงแหวนที่3มันก็จะดีขึ้นตามธรรมชาติและไม่จำเป็นต้องเพิ่มวิญญาณอีก ถังอูหลินกล่าวว่าไม่ใช่ฉันแต่เป็นเพื่อนของฉัน เธอยังเป็นนักเรียนที่ทำงานและเรียนสวีเสี่ยวเหยียนเธอมีวงแหวนที่3และต้องการจิตวิญญาณใหม่ เราวางแผนที่จะไปกับเธอเพื่อปีนหอคอยคุณแข็งแรงมากมากับเราได้ไหมไปด้วยกันไหม เล่อเจิ้งหยูกล่าวอย่างร่าเริงไม่มีปัญหาฉันเหมาะที่จะไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อของฉัน ถังอูหลินหัวเราะเบาๆทำเสร็จหนึ่งชิ้นโยนมันอย่างไม่เป็นทางการ และโยนเหล็กอุกกาบาตอีกชิ้นให้เล่อเจิ้งหยู ฉันให้คุณทุกอย่างแล้วรีบไปช่วยฉันหาสิ่งที่ต้องการจิตวิญญาณเรื่องของเงินหยกฉันจะลองดูเร็วๆนี้ ดังนั้นเรามาคุยกันเรื่องราคาหลังจากที่ฉันสร้างอันที่มีคุณภาพเดียวกันขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ความแข็งแกร่งของเล่อเจิ้งหยูยังคงแข็งแกร่งมากแม้ว่าเขาจะไม่เก่งเท่าหยวนเอินความแตกต่างก็ไม่ไกลเกินไปทูตสวรรค์นั้นมีลักษณะที่หลากหลาย เช่นการโจมตีความช่วยเหลือและการควบคุมและแต่ละอันนั้นแข็งแกร่งมากทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นไม่ได้อ่อนแอว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของทูตสวรรค์ศักดิ์ ในแง่ของการโจมตีและการควบคุมแต่สำหรับปรมาจารย์วิญญาณส่วนใหญ่ไม่มีผลเสริม หลังจากออกจากหอพักของเล่อเจิ้งหยูแล้วถังอูหลินก็ชำเลืองไปที่หอพักของหยวนเอินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ไปที่นั่นสำหรับคนนั้นมารอดูกัน ชีวิตการเรียนนั้นเข้มข้นและวุ่นวายทุกๆเช้าทุกคนสามารถเห็นหน้ากันและเรียนรู้ความรู้ต่างๆร่วมกันในห้องเรียน